สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องKaLaLandนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวรถไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้กันนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายี่ห้อเรียวก้านะครับคันนี้นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจปั๊บหน้าจอจะเป็นตัว P นะครับ ให้ท่านกำเบรกซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วหน้าจอมันเปลี่ยน พอหน้าจอเปลี่ยนแล้วก็บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ ถ้าท่านจะเปลี่ยนเกียร์ท่านก็มากดที่ สวิตช์ที่ขวามือนี่นะครับตัวเลขหน้าจอมันจะเปลี่ยนนะครับ กดครั้งหนึ่งตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปเกียร์หนึ่งนะครับ มันจะมีมันจะมีเลขหนึ่งนะครับก็คือเกียร์หนึ่ง กดสวิตช์ขวามือครั้งที่สองมันก็จะเป็นเกียร์สองนะครับความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้น กดสวิตช์มือครั้งที่สามนะครับ ความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กดรีโมทตรงกลางที่เป็นสัญลักษณ์รูปไฟสองครั้งติดๆกันนะครับเครื่องมันจะติดอัตโนมัติโดยไม่ต้องไขกุญแจเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ทีนี้เราก็กำเบรกนะครับหน้าจอมันจะเปลี่ยนจาก P เป็นเลขศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วเครื่องมันก็จะทำงานได้เลยนะครับต้องกำเบรกนะครับทุกครั้งนะครับ บนเรือนไมล์ก็จะมี ที่บอกแบตเตอรี่จะหมดไม่หมดนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับทั้งหมดขีดดำมันก็จะค่อยหายทีละขีดทีละขีดนะครับ หมากไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับใต้ที่นั่งคนขับ เหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปนะครับเสียบ ชาร์จ ไฟฟ้าได้เลยนี่เรามาเปิดเบาะนะครับ หมุนกลับหลังเฉยๆนะครับไม่ต้องกดนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับเวลาจอดเราจะต้องปิดไฟด้วยนะครับเดี๋ยวไฟรั่ว เวลาเราเวลาเราจะใช้งานเราก็เปิดมาที่ ตัวนี้นะครับคือ on ลูกศรจะชี้มาที่ on นะครับ ข้างล่างเป็น off นะครับ พอเราจะใช้งานเราก็เปิด หยุดใช้งานแล้วก็ปิด นะครับ นี่คือการใช้งานของรถรุ่นนี้นะครับ ท่านที่เข้ามาชมและท่านมากดติดตามก็ขอให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ